สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีของใหม่นะครับมารีวิวนะครับ เป็นการ์ดจอของ amd นะครับ Sapphire นะครับ Nitro r7 สามเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นการ์ดจอ สี่ กิกะไบต์ นะครับ ที่ถือว่าในราคานี้นะครับ ไม่มีใครสู้ได้แล้วครับ เป็นอันดับหนึ่งของราคานี้เลยนะครับ ราคาเพียงแค่ หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ กล่องก็จะเป็นรูปแบบน่ารักน่ารักนะครับ หุ่นยนต์น่ารักตรงไหนวะหุ่นยนต์เนี่ย แต่ก็อ่ะเรามาดูเรื่องรีวิวกันดีกว่าครับ คือการ์ดจอนี้ครับดีนะครับ เพราะว่าใช้ไฟแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เองนะครับ การที่ใช้พัดลมของ Dual X Fan เนี่ย ก็จะช่วยถ่ายเทความร้อนได้ดีมากๆนะครับ และอีกอย่างเนี่ย ทาง Sapphire เนี่ยเขามี Black Diamond Choke นะครับ เป็นตัวที่ช่วยให้ประหยัดพลังงานนะครับ ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เย็นขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นการ์ดจอที่เราใช้ได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ สิบหก ชั่วโมงนะครับ เล่นสบาย เพราะว่า capacitor ของเขาเนี่ยทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่เนี่ย หกสิบหก ชั่วโมงติดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าดีมาก แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ยังเป็น หมื่นหกพัน ชั่วโมงนะครับ กว่า capacitor พวกนี้จะเสื่อม เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่มันมีแล้วมันไม่ได้ช่วยทางด้านเกมหรืออะไรหรอก แต่อย่างน้อยเรารู้ว่าการ์ดจอเราเนี่ยจะไม่พังนะครับ อ่า เนี่ยครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ ว่า gta ห้า เนี่ย ผมปรับทุกอย่างเนี่ยประมาณ High นะครับ มีบางอย่างที่ผมปรับ normal บ้างนะครับ แต่ว่าดูจากดูจาก frame rate แล้วเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ เพียงแค่ราคา หกพัน กว่าบาทเนี่ย ทุกคนที่อยากเล่น gta ห้า เนี่ย เราเพิ่มเรามาซื้อการ์ดจอตัว r7 สามเจ็ดศูนย์ ของ Sapphire เนี่ย มันทำให้ frame rate ของ จี ที เอ เนี่ยถือว่าเล่นได้ดีเลยนะครับ ไม่เคยต่ำกว่า สามสิบ กว่านะครับ เนี่ยครับ แล้วอยู่ประมาณ สี่สิบ กลางๆ ห้าสิบ ต้นๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่ามันมีการ์ดจอบางการ์ดจอเนี่ยที่ผม test มานะครับ ถือว่าแย่มากนะครับ บาง บางตัวนี่ถือว่าแพงแล้วก็สู้ความเร็วของตัว Sapphire ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครกำลังอยากได้การ์ดจอถูกๆนะครับ ราคาดีๆนะครับ ยังไงก็ต้อง สามเจ็ดศูนย์ r7 นะครับ เพราะว่ามันไม่มีแล้วราคานี้คือของฝั่งเขียวก็สู้ไม่ได้นะครับ ในราคานี้ และอีกอย่างนะครับ จุดดีนะครับ ตัวนี้ support Direct X สิบสอง เต็มตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ใครมีความคิดว่าอยากจะอัปเกรดเป็น Windows สิบ นะครับ เกมในอนาคตที่ใช้ DirectX สิบสอง นะครับ ก็จะทำได้ดีนะครับ เพราะตอนนี้การ์ดจอของ NVIDIA นะครับ ซึ่งผมเองก็ใช้นะครับ พอไปเล่น Windows สิบ เนี่ย frame rate ตกไปประมาณ สอง สามถึงสี่ เฟรมนะครับ แต่ว่าพอผมใช้การ์ดจอ AMD นะครับ บนบน Windows สิบ นะครับ DirectX สิบสอง โอ้วันนี้ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ DirectX สิบสอง นะครับ frame rate เนี่ยขึ้นมาประมาณเกือบเท่าหนึ่งเลยนะครับ ตอนแรกวิ่งอยู่ สามสิบ กว่า ตอนนี้ขึ้นไป หกสิบ อย่างเงี้ย คือผมมันได้ AMD เนี่ยพอมี Windows สิบ DirectX สิบสอง เนี่ย มันช่วยให้ใช้ทรัพยากรของ AMD ได้ดีขึ้น เพราะ Windows เจ็ด Windows แปด เนี่ย AMD นี่มีปัญหามาตลอดนะครับ แต่ตอนนี้พอมี Windows สิบ นะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูอย่างเล่น จี ที เอ นะครับ นี่ลื่นมากเลยนะครับเนี่ย นี่ขนาดผมเล่นบนจอผมนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ คือมันไม่มี limit แค่ หกสิบ เฟรม ผมยังรู้สึกว่าลื่นเลยครับ แล้วถ้าใครยังใช้จอ FreeSync นะครับ คือเป็นจอ FreeSync ที่เป็นจอของ AMD นะครับ อย่างเช่นของ Acer นะครับ เป็นจอ FreeSync เนี่ย มันช่วยให้ถ้าสมมติ frame rate อยู่ สี่สิบห้าสิบ เฟรมเนี่ย มันช่วยให้ภาพเนี่ยไม่ฉีกไม่ขาด แล้วก็ไม่กระตุกทำให้ภาพลื่นขึ้นนะครับ ลองไปดูจอ FreeSync นะครับของ AMD นะครับ ใครอยากได้การ์ดจอดีๆนะครับ ในราคาที่ถูกนะครับ มันไม่มีอะไรที่เกิน r7 สามเจ็ดศูนย์ ของ Sapphire แล้วครับ ไปลองดูนะครับ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำรีวิวง่ายๆแบบนี้มาให้ชมอีกนะครับ รีวิวการ์ดจอครั้งต่อไปนะครับ มีของเด็ดมาให้ดูครับ ของเด็ดมากๆครับ เป็นการ์ดจอที่ดีที่สุดของ AMD แล้วก็ว่าได้นะครับ ฝากติดตามชมนะครับ และอย่าลืมกด subscribe นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง AMD ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ